สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันเช่นเคยกับผมโจ้ธีระพงษ์ในช่องเกษตรบ้านสวนครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูฟักทองที่ปลูกไว้นะก็จากคลิปที่แล้วนะที่ปลูกไว้นะ ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามอยู่ก็จะเห็นนะว่าเราปลูกฟักทองใน แปลงอ้อยนะอันนี้เป็นแปลงอ้อยรถตัดนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าขึ้นดีขนาดไหนนะ ครับก็ทบทวนกันหน่อย จากคลิปที่แล้วอ่ะเราขึ้นน้ำใส่หลังจากที่เราตัดอ้อยไปแล้วเราก็ขึ้นน้ำใส่ในแปลงเลยทั้งแปลงเลยนะ หลังจากนั้น สักสองวันนะเริ่มขุดได้ เราก็มาขุดปลูกฟักทองกัน ปลูกไปก็ระยะก็ประมาณ สามคูณสาม สามคูณสี่ก็มันไม่แน่นอนนะมันอยู่เราไม่ได้วัดระยะนะมันก็เราก็กะกะเอานะ ก็สองไร่ก็จะใช้เม็ดประมาณหนึ่งกระป๋องนะ เม็ดที่ปลูกก็เป็นของสอนแดงนะ หลังจากนั้นก็วางน้ำหยดพอฟักทองขึ้นเราก็วางน้ำหยดแต่เรายังไม่ได้หยดเลยฝนก็ตกลงมานะ ฟักทองก็อยู่ประมาณสัก ห้าวันถึงเจ็ดวันก็เริ่มเห็นนะเริ่มเริ่มขึ้นให้เห็นแล้วนะห้าวันถึงเจ็ดวันแต่อันนี้ที่พาเพื่อนๆดูก็ประมาณสิบเอ็ด สิบสองวันนะปลูกปลูกประมาณสิบเอ็ด สิบสองวันมาแล้วนะ ก็ขึ้นดีนะขึ้นดีมาก นี่ขึ้นดีมากนะ ประมาณสิบเอ็ด สิบสองวันแล้วเมื่อคืนก็ฝนตกลงมานะเช้านี้เราก็เลยมาใส่ปุ๋ยกันปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นปุ๋ย สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ หรือว่ายูเรียเนี่ยปนกับปุ๋ยสูตรสิบห้า ครึ่งต่อครึ่งเลยนะคลุกปนกันเลย สิบห้า สิบห้า ก็จะเร่งทุกส่วนนะเพราะว่าเป็นสูตรเสมอยูเรียก็จะเร่งต้นนะช่วงนี้เราต้องการต้นนะเราก็ ปนยูเรียไปด้วยนะ ต้นจะได้โตๆอวบๆนะ ขึ้นดีมากนะ ขึ้นดีทุกหลุมนะของสอนแดงนะที่ข้างกระป๋องก็ เขียนว่าขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะ บางพันบางบางบางกระป๋องหมายถึงว่าบางยี่ห้ออื่นอาจจะขึ้น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้เม็ดของสอนแดงก็จะขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะที่เขาเขียนไว้นะก็ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะ ใส่สามก็ขึ้นสามใส่สองก็ขึ้นสองแถวเนี้ย แถวเนี้ยทีแรกปลูกมาแล้วมองดูว่าเม็ดจะเยอะนะก็เลยว่างั้นลองใส่สักสามสามเม็ดนะสองแถวจะมีอีกแถวหนึ่งนะนี่จะมีอีกแถวนู้นนะที่ใส่สามเม็ดนะ ก็ลองใส่สามเม็ดดูนะว่ามันยุบเยอะไหมเม็ดในกระป๋องนะเพราะว่าเราไม่อยากให้เหลือเหลือมันก็จะไม่ค่อยดี หมายถึงว่าเหลือไปปลูกปีหน้าอะไรเงี้ยมันมันไม่ค่อยดีนะต้องต้องปลูก ต้องปลูกเลยนะถึงจะดีนะ ก็ใส่สามก็จะขึ้นสามเห็นไหม เราก็ตั้งใจจะหยดน้ำนี่แหละ พอฟักทองขึ้นเราก็วางน้ำหยด ตั้งใจจะหยดแล้วแต่ว่ามาดูพื้นที่อ่ะมาดูพื้นที่มันยังชื้นยังแฉะอยู่นะเพราะว่าเราขึ้นน้ำปล่อยลาดเลยนะคือปล่อยเนืองนองไปเนี่ยทั้งแปลงเลยนะเนืองนองหมดเลย พอขุดได้เราก็มาขุดปลูก ก็มาเดินมาดูอยู่เรื่อยๆนะ เพราะว่าอยู่ติดกับบ้านนะ เดินมาดูว่ามีเต่าทอง เต่าทองจะกินนะ แต่เต่าทองไม่กินเลยนะ ช่วงนี้สงสัยไม่ระบาดนะ เต่าทองนะ เต่าทองไม่กิน แล้วก็กะว่าจะหยดน้ำ พื้นที่ก็ยังแฉะอยู่ก็เลยไม่ได้หยด พอดีเมื่อคืนฝนตกลงมา ฝนตกลงมา ก็เลยเช้านี้มาใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็หยิบสามนิ้วเนี่ย สามนิ้วเนี่ยหยิบได้แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ มันก็จะอยู่ประมาณสักหนึ่งช้อนชานะ สามนิ้วเราเนี่ยนะ หยิบเลย ก็ไม่นานนะ ไม่นาน ใส่ปุ๋ย ก็เดี๋ยวให้เขาใส่คนเดียวนะ เราไม่ต้องนะ เพราะว่ามันห่างๆ ห่างๆต้นนะ แถวนี้ก็ใส่สามนะ ก็ขึ้นสามนะ เดี๋ยวไปดูใส่สองนะ ใส่สองก็ต้องขึ้นสอง นี่ใส่สองนะ ไม่มีหลุมไหนไม่ขึ้นนะ คือทุกขึ้นทุกหลุมนะ แต่อาจจะมีบ้างที่เราใส่สองอาจจะขึ้นต้นเดียวนะ อาจจะมีบ้างนะ แต่น้อยมากนะ ไม่ค่อยได้เจอ บางทีเราอาจจะกบเยอะไป หรือว่าหนูเอาไปกิน นี่มันมีสองกรณี หนู หนูเอาไปกิน กับเรากบเยอะไป บาง บางทีดินเป็นก้อนๆแล้วไปทับเงี้ย ขึ้นไม่ไหวนะ แต่ส่วนมากจะเป็นหนูนะ ตัวร้ายเลยแต่เป็นหนู ครับ ก็เดี๋ยวถ้าหญ้าขึ้นมาเยอะๆ เราก็ต้องเก็บหญ้าก่อนนะ แต่หญ้ามันจะไม่ค่อยเยอะหรอก เพราะว่ามันก็จะมีเป็นนู่นหน่อยนี้หน่อย เพราะว่าอ้อยใบรถตัดมันหนาเห็นไหมนี่ อ้อยใบรถตัดเนี่ยมันหนาเห็นไหม อืม นี่ อ้อยใบมันหนา มันคุมแน่นเลยเนี่ย หญ้ามันก็จะไม่ขึ้นนะ ตรงไหนใบบางมันก็จะขึ้นนะ นี่มันขึ้นที่เราแหวกปลูก ปลูกฟักทองเนี่ยเห็นปะ เนี่ยที่เราแหวกปลูกฟักทองเนี่ย หญ้ามันก็จะขึ้น แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็เอาจอบมาไล่เก็บเอา นุ่นเก็บวันเดียวก็วันเดียวก็เสร็จแล้วแหละ เพราะว่ามันไม่ได้เยอะมากมายนะ มันก็เดินไปเก็บไปนะ ไม่ใช่ว่าแน่นเป็น เป็นพื้นที่นะ ก็ยายาเราใช้ไม่ได้นะ ปกติแล้วอ่ะการทำอ้อยก็ใช้สารเคมีก็คือยาฆ่าหญ้านะ คือหญ้าขึ้นมาก็เป็นอันฉีดแหละ อ้อยไม่ตายนะ ฉีดยาฆ่าหญ้าอ้อยไม่ตายนะ เพราะว่ามันเป็นกำจัดวัชพืชในไร่อ้อยนะ แต่นี่เรากำจัดไม่ได้นะ เพราะว่ามันมีฟักทองนะ นี่ปุ๋ยที่ใช้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็หยิบไม่ต้องมากนะ ก็ใส่บ่อยๆนะ ใส่น้อยๆ ใส่บ่อยๆ อันที่จริงก็ยังไม่อยากให้ตกนะฝน เพราะว่าอ้อยยังขาไล่อยู่เลยตัดไว้นะ ใช้คนงานตัดตัดไว้ก็ยัง ยังไม่หมดเลย ยังเข็นไม่หมดนะ ฝนก็ตกลงมานะ แต่มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะ บางบาง บางแปลงเรารอไถอยู่ เรารอฝนอยู่ มันก็ได้ไถไวนะ ได้ไถลงดีนะ เพราะว่าดินมีความชื้นนะ มันก็ได้อย่างเสียอย่างนะ ไม่ไม่มีอะไรดีไปหมดนะ ทุกอย่างนะ ครับก็ หลักๆก็จะเพาะเห็ดฟางนะ เดี๋ยวเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่รู้นะว่าเริ่มแรกเดิมทีเราทำอะไรกันกันอยู่นะ จริงๆหลักๆก็คือเพาะเห็ดฟาง แล้วก็ ทำไร่บ้างนะ แต่หลักๆก็คือเพาะเห็ดฟาง เพราะว่ามันเป็นรายได้ทุกวันนะ ก็เพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้อยู่สนใจในการเพาะเห็ดฟางหรือต้องการเรียนรู้ก็ไปติดตามเอานะ ช่องนี้แหละชื่อช่องเกษตรบ้านสวนนะ ลองไปติดตามเอานะ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจในเรื่องของปลูกผักในไร่อ้อย ก็เดี๋ยวแปลงข้างๆเนี่ยไม่ใช่ของเรานะ แปลงข้างๆเนี่ยแปลงข้างๆเนี่ยเขาจะปลูกเป็นพวกแตงแตงโมอ่อน ก็เดี๋ยวก็มาถ่ายให้ดูนะ การปลูกการดูแลเป็นยังไงนะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆมากครับ ขอบคุณครับ